บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ครับผมชื่อเด็กชายก้องภพ นันทสันติ วันนี้ผมจะทำการทดลองน้ำมีความสำคัญอะไรต่อต้นไม้ครับ เพื่อตอบคำถามเราจะมาเก็บตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยใบ เมื่อได้ใบแล้วเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับใบไม้หนัก 20.5 กรัมครับ จะตัดกิ่งไม้จะต้องใช้อันนี้คือกรรไกรตัดกิ่งไม้ครับ ตัดกิ่งไม้ให้น้ำหนักเท่ากับใบนะครับได้น้ำหนัก 20.4 กรัมครับ เพื่อจะตอบคำถามที่ว่าน้ำมีส่วนสำคัญอะไรต่อต้นไม้ เราจึงเอาส่วนของต้นไม้ไปแช่ตู้เย็น ตู้เย็นทำให้อากาศเย็นและแห้งไปดูดน้ำจากต้นไม้ออก ความเย็นยังช่วยให้เชื้อโรคโตช้าทำให้ใบไม้ไม่เน่าแห้งลงดังนั้นน้ำหนักที่หายไปก็คือน้ำหนักของน้ำครับ เมื่อใบไม้และก้านไม้ไม่มีน้ำเขาก็จะเหี่ยวลดลงเหมือนลูกโป่งแฟบ หลังจากผ่านไป1 สัปดาห์ น้ำหนักที่เหลือคือ 7.9 ครับหลังจากผ่านไป1 สัปดาห์น้ำหนักที่เหลือของก้านคือ 7.9 ครับ สัปดาห์ที่2น้ำหนักที่เหลือของใบก็คือ 4.5 กรัมครับ ส่วนก้านน้ำหนักที่เหลือคือ 6 กรัมครับ สัปดาห์ที่3น้ำหนักที่เหลือของใบคือ 4.1 กรัมครับก้านเหลือ 3.8 กรัมครับ หลังสัปดาห์ที่ 4 น้ำหนักที่เหลือของใบก็คือ 3.1 กรัมครับ เดียวกับก้าน น้ำหนักก็เหลือ 3.1 กรัมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อน้ำหายไปจากใบไม้กับก้านไม้ ก็จะทำให้เหี่ยวเละลงและแห้งกรอบขึ้น น้ำที่หายไปแสดงให้เห็นว่า น้ำเป็นส่วนประกอบหลักของต้นไม้เลยนะครับ น้ำมีความสำคัญต่อต้นไม้ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของต้นไม้ น้ำทำให้ต้นไม้แข็งแรง ถ้าไม่มีน้ำต้นไม้จะแห้งเหี่ยวไปครับ สวัสดีครับ